หนุมานจานเด็ดกับอันมาแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ถนนโกสินทร์สองร้อย ปี ตรงข้ามกับโรงเรียนกวดวิชาพิจิตรวิชาการสาขาตะพานหิน ที่บริเวณแถวนี้มีร้านลูกชิ้นที่กรอบเป็นพิเศษ จะเป็นร้านอะไรนั้นไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่ออ้อค่ะ
ที่ร้านมีชื่อร้านไหมคะ
มีค่ะ สองเก้า ลูกชิ้นทอดเงินล้านค่ะ
ค่ะ ที่ร้านขายอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเป็นปลาระเบิด
Nope.
เป็นฮอทดอก เป็นลูกชิ้นหมู เป็นหมูยอ เป็นฮอทดอกวุ้นเส้น ลูกชิ้นปลา เต้าหู้หมู เต้าหู้ปลา หมูกระเทียมค่ะ
ขายยังไงคะ
สามไม้ยี่สิบค่ะ
แล้วอย่างน้ำจิ้มอย่างเงี้ยค่ะ พี่ทำเองไหมคะ
น้ำจิ้มทำเองค่ะ ซื้อพริกแห้งมา มาต้มเอง ปั่นเอง ทำเองหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ที่ร้านมีบริการส่งไหมคะ
มีค่ะ ห้าสิบบาทจะส่งในบริเวณใกล้เคียงค่ะ ที่ก็สำนักงานเทศบาลตะพานหิน โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง แล้วก็อย่างไกลสุดก็จะเป็นร้านฮุยโกฟาร์มาซีค่ะ
มีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ
มีค่ะ ศูนย์เก้าสอง ห้าเก้าหก สองสามหกหนึ่งค่ะ
ที่ร้านมีนั่งทานไหมคะ
มีค่ะ
ถ้าสมมติว่าถ้านั่งทานแล้วค่ะ ถ้าเกิดหิวน้ำที่ร้านมี
หิวน้ำมีบริการขายค่ะ
ที่ร้านมีน้ำอะไรขายบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ ที่ร้านมีน้ำอะไรขายบ้างคะ
ก็จะเป็นน้ำชงนะ น้ำโซดานะคะ อาทิน้ำเขียว น้ำลิ้นจี่ น้ำแดง น้ำส้ม น้ำสับปะรด แล้วก็จะเป็นน้ำโค้กต่างๆค่ะ แล้วในอนาคตก็อาจจะเพิ่มเป็นน้ำโอริ กาแฟโบราณ โอเลี้ยง ชานม ชาเขียว เพิ่มมาค่ะ เร็วๆนี้เลยค่ะ
แล้วถ้าหนูชอบกินน้ำปั่นค่ะ ในอนาคตจะมีน้ำปั่นเพิ่มไหมคะ
มีค่ะ
มีแน่นอนนะคะ
แน่นอนค่ะ
แล้วราคาน้ำอะค่ะขายยังไงคะ
ราคาน้ำก็ยังราคาต่ำสุดก็จะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ แล้วแต่ปริมาณแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเป็นแก้วไปอะค่ะ
ราคาน้ำเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะคะ มีขนาดแก้วเล็ก แก้วใหญ่ค่ะ ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่ฝากร้านหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวถนนโกสินทร์สองร้อยปีนะคะ ตรงโรงเรียนกวดวิชาสมาร์ทแคมปัส แวะมาอุดหนุนลูกชิ้นทอดกันได้นะคะ เปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ของเทศบาลเมืองตะพานหินด้วยนะคะ
สำหรับท่านใดที่มีร้านค้าอยากให้เราไปถ่ายแบบนี้ ทางเทศบาลเมืองตะพานหินโปรโมทฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย